นะพวกเรา
ธงสุริยาของนักเรียนนะครับ
วงโยธวาทิตนะเชิงชุมราษฏร์นุกูลวันนี้เตรียมความพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่านะครับ
เรียนตั้งขบวน เช่นเดียวกับของนักเรียนนะครับ
ไปเลยครับพร้อมกันไหมครับพร้อมกันไหมครับ
สีฟ้าออกนะครับ
พร้อมไหมพร้อมไหม
นำโดยธงสีฟ้านะครับ
ยังเออเลยอยู่นะยังเออเลยอยู่
สีฟ้าสีแดงสีเหลืองออกมาเลยครับสีชมพูครับ ตามด้วยสี แสดนะครับ
ไป ไปดูนะ เหมือนเดิมหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามอัพ ไป เราไม่ได้ไปเดินจากบิ๊กซีนะตอนนี้เรามารวมตัวอยู่ข้างหอประชุมนะครับตอนนี้แบบกำลังหาวมากเลยทีเดียวแล้วต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะบรรยากาศเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับ พร้อมนะพร้อมนะอย่าอายนะอย่าอายนะอย่าอายนะ ถ้าสีเขียวเดินไปปุ๊บพวกเราเดินตามเลยนะครับ
นักกีฬา จัดแถว มือแตะไหล่ครับนักกีฬาครับ ขบวนนักกีฬาเป็น4แถวนะครับชาย2แถวหญิง2แถวนะครับ ขอให้ตัวแทนเชิญธงชาติเชิญธงโรงเรียนเชิญธงสีขอให้ไปประจำที่เลยครับ ขอให้นักเรียนนะครับที่เป็นตัวแทนในการเชิญธงโรงเรียนเชิญธงชาติเชิญธงสีนะครับขอให้ไปประจำที่เลยครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธี ครับระดับต่อไปเราจะทำการ นักกีฬา ซ้ายหัน ครับลำดับต่อไปจะเป็นการวิ่งถือคบเพลิงของนักกีฬาดีเด่นประจำ ขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการดำเนินการแข่งขันทุกท่านนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูลท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูลตลอดจนหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานหัวหน้าสายชั้นประธานและรองประธานแต่ละคณะสีนะครับได้ ยืน ต้อนรับขบวนพาเหรดที่หน้าปากเวทีในเวลานี้ครับ ซ้ายขวา สวยงามครับ สวยงามเลยครับท่านขบวนนักกีฬาของเรา ซ้ายขวาซ้ายสวยงามครับผมสวยงามมาก ครับสำหรับขบวนโรงเรียนนะครับผู้ถือป้ายพิธีเปิดนะครับได้แก่เด็กหญิงละลิตาคำแก้วนักเรียนชั้นป .6/4 และเด็กหญิงสุนิตาพุทธจันทร์ชั้นป .6/7 ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงณัฐวี วิชัยผินชั้นป .6/6 ที่ผ่านไปก็คือเป็นขบวนพาเหรด ในส่วนของโรงเรียนเชิงชุมราษฎร์นุกูลนะครับสีที่จะเข้ามาเป็นลำดับแรกนะครับก็คือขบวนพาเหรดของคณะสีแดง
ค่ะสำหรับคณะสีแดงนะคะคำขวัญคณะสีแดงแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาแต่สิ่งที่มีค่าคือความสามัคคีนะ นะคะจำนวน คุณครูสีแดงนะ18 ท่านนะคะจำนวนนักกีฬาทั้งหมด 229 คนนะคะ ประธานสีแดงนะคุณครูรพีพันธ์ทองพันธ์นะคะรองประธานคุณครูบุญเรืองทีแก้วประธานสีนะคะเด็กหญิงพบพรปริบูรณะนะคะรองประธานนะคะเด็กหญิงกิติยาพรรังสีนะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงกิติยาพรรังสีนะคะ ผู้ถือธงสีเด็กหญิงวรัญญาธรรมคามดรัมเมเยอร์ หัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์เด็กหญิงเบญญาภาผุดนอก ค่ะตอนนี้นักกีฬาสีแดงนะคะกำลังเดินขบวนลงสนามนะคะ
จบแล้วจบแล้ว
โลโล โลโล
ค่ะตอนนี้นะคะนักกีฬาสีแดงนั้นเดินผ่านหน้าท่านประธานไปแล้วนะคะตามมาด้วย ท่านประธานคณะสีแดงนะคุณครูรพีพันธ์ทองพันธ์นะคะแล้วก็คุณครูนภศรชัยทองพันธ์นะคุณครูศรีลักษณ์ พินน้อยนะคะตามด้วยคุณครู น้องนุชนะคะ คุณครูวัชรินทร์ค่ะโค้ช
ตามมาด้วยคณะกีฬาของสีเหลืองนะครับมีสโลแกนว่าสีเหลืองเฟื่องฟูผู้คว้าชัยนะครับว่างั้นครับมีจำนวนคุณครู
ทีมสีแดง
12 ท่านนะครับมีจำนวนนักกีฬา 224 คนรวมนักกีฬาทั้งสิ้น 241 คนนะครับ ประธานสีได้แก่คุณครูนงครานพงศาขาณสกลนครรองประธานได้แก่คุณครูประภัยงอยผาลาครับประธานสีนักเรียนครับได้แก่เด็กหญิงวิรัญชนาผิวสุภาชั้นป .6/2 รองประธานเด็กชายอนุวัฒน์ชาชุมวงศ์ชั้นป .6/2 ผู้ถือป้ายสีเหลืองได้แก่เด็กหญิงณฤศรผิวหอม สวยงามครับ
เลี้ยวฉาก
สีเหลืองสวยสดใสครับ
เลี้ยว เลี้ยวฉากไง
ค่ะตอนนี้นะค คุณครูคณะสีเหลืองเดินผ่านไปแล้วนะคะ โอ้โหมีแต่คนสวยๆค่ะสีนี้นะคะค่ะตามมาด้วยขบวนคณะสีฟ้านะคะ คำขวัญคณะสีฟ้านะคะ ถ้วยรางวัลอยู่ตรงหน้า กลัวหรือ กล้าอยู่ ที่ทีม คิงเอชวนนะคะจำนวนคุณครูคณะสีฟ้าทั้งหมด 15 ท่านจำนวนนักเรียน 223 คนนะคะประธานสีฟ้าคุณครูประไทยแถบเงินรองประธานสีฟ้านะคะคุณครูอ้อยทิพย์ยะไหวนะคะประธานสีนะคะนักเรียนเด็กชายโกศินทร์สัพพโส รองประธานสีนะคะเด็กหญิงลักษิการเพชรแก้วนะคะ
เดินทางข้างหลังด้วย
ดรัมเมเยอร์ขออภัยค่ะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงมนัสนันชินวุฒินะคะ ผู้ถือธงนะคะเด็กหญิงกฤษณาตาแก้วนะคะดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งเด็กหญิงพรทิพย์กันแต่ง หัวหน้าชีเรเดอร์และเด็กหญิงพิชดาพลศักดิ์ค่ะ ต่อไปนะคะขบวนสีม่วง
ขบวนสีม่วงนะคะ ม่วงอีหลีสมศักดิ์ศรีชรกประธานสีคุณครูชวีวันสื่อกลาง รองประธานคุณครูรวินเดชราช ประธานสีเด็กหญิงกนกมณีจุ่มมิตร รองประธานเด็กชายนราดลวงไทยสงฆ์ผู้ถือป้ายสีเด็กหญิงชาญชีวาอุปพงศ์ผู้ถือธงสีเด็กชายนราดลวงไทยสงฆ์เด็กหญิงสุภการสารครเด็กหญิงปัญญาพรกลิ่นน้อย เด็กหญิงชยาดาฉัตรสุวรรณ สำหรับขบวนนักกีฬาของคณะสีม่วงก็สวยงามมากนะคะ ประธานสีม่วงนะคะ คุณครูชวีวรรณสื่อกลางนะคะ คุณครูคณะสีม่วงก็เข้มแข็งนะคะ คุณครูรวินเดชราช นะคะ คุณครูพี่จอย ต้องขอไปนะคะ คุณครูจิตรปจรีนะคะชลิตะวาทินนะคะ
ครับหลังจากเดินพาเหรดเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันชักเย่อนะครับของคณะครูนะครับ ขอให้ทั้ง 4 ทีมนะครับ เตรียมตัวด้วยเลยนะครับ เตรียมตัวไว้เลยครับ
ค่ะตามมาด้วยขบวนพาเหรดของคณะสีชมพูนะคะคำขวัญของคณะสีชมพูชมพูเก่งเป่งราศีกีฬาดีมีจรรยานะคะคุณครูประจำสีมีทั้งหมด 14 คนนะคะ ส่ นักกีฬามีทั้งหมด 225 คนนะคะ ประธานสีนะคุณครูศรีสวัสดิ์ไพรบุตรนะคะ รองประธานสีคุณครูแหวนเพชรทวีศักดิ์สมบูรณ์นะคะ ประธานคณะสีแดดสีชมพูนะคะ เด็กชายณัฐวิทย์สามารถ รองประธานนะคะ เด็กชาย ชิดชัยนะคะ เจริญพรนะคะ เด็กหญิงมาริกาทองนิวัน เด็กหญิงมาริสาเหมือนศรีลา เด็กหญิงเกวลินศรีตรการนะคะ ผู้ถือป้ายสีชมพูนะคะ เด็กหญิงออนปริยาหานมนตรี ผู้ถือธงสีชมพู เด็กหญิงมาริกาทองนิวันดาเมเยอร์ไม้หนึ่งนะคะ เด็กหญิงสิริทิพย์อักษรสม ขออภัยค่ะ สมรฤทธิ์นะคะ หัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์เด็กหญิงมาริสาเหมือนศรีเหล่านะคะ อันนี้นะคะก็คือคณะสีชมพู ตามมาด้วยคณะสีแสด ค่ะคำขวัญคณะสีแสดนะคะสีแสดแผดกล้า ชนะทุกสีนะคะ คุณครูประจำสี 12 ท่านนะคะ นักกีฬาทั้งสิ้น 226 คนนะคะ ประธานสีนะคุณครูนันทาราชฐานนะคะ รองประธานคุณครู สุภัตตาสุริยศรีนะคะ ประธานสี แสดเด็กหญิงกมลวันไขตะกะไขประพาย รองประธานเด็กหญิงมนทิชาเหคุณทศนะคะ ผู้ถือป้ายสีแสดนะคะ เด็กหญิง นันมนัสผารุธรรมนะคะ ผู้ถือธงสีแสดเด็กหญิงมนทิชาเหขุนทศนะคะดาเมเยอร์หมายหนึ่งเด็กหญิงปัญจพรวรรณใสนะคะ หัวหน้าชีลีดเดอร์เด็กหญิงสุกัญญาดาบสีพายค่ะ อันนี้ก็คือคณะสีแสดนะคะ โอ้โห ทีมนักกีฬานะคะ รู้สึกว่าหุ่นจะ โอ้อันนี้ได้ยินข่าวว่าชนะชักเยอร์นะสีนี้นะคะ ประธานสีแสดค่ะ คุณครูนันตาราชฐานค่ะ รองประธานคุณครูสุภัตตาสุริยศรีคนสวยนี่เองนะคะ คุณครูเจตจันทร์นะคะ คุณครู นุสาครนะคะ ขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมดนะคะ ตามมาด้วย
ตามด้วยคณะสีเขียวนะคะ คำขวัญคณะสีเขียวกินข้าวฉันใด ต้องมีสีเขียวฉันนั้น <laughs> ค่ะ ประธานสีคุณครูสิรินทิพย์คำพุทธรองประธานสีคุณครูไพบูลย์เลิศศรีประธานสีเด็กหญิงธีรดากงลีมา รองประธานสีเด็กหญิงภาวรินทร์สัญจรเลิศผู้ถือป้ายสี เด็กหญิงวิภาพรวงเตชะผู้ถือธงสีเด็กชายเตชะพลลาสีดรัมเมเยอร์เด็กหญิงอัจฉริยาพรหมภาพเด็กหญิงทิติมาปัญญาประชุมเด็กหญิงปฏิตายาดับเด็กหญิงพลอยใสพรหมมาเด็กหญิงมิซากิโอกาวะเด็กหญิงภัทราพรเหมัทุริน หัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์เด็กหญิงสุกัญญาคำเมือง นำทีมโดยคุณครูประเทียนทองสุภวุฒินะคะ คุณครูแหม่มนะคะ ต้องขออภัยนะคะ คุณครูเมาส์นะคะ ต้องขออภัยนะคะรายชื่อคุณครูเรา 80 กว่าท่านนะคะ ต้องขออภัยเราจะนิยมเรียกชื่อเล่นกันนะคะ ขอบคุณทุกคณะสีนะคะ พาเหรดปีนี้ และนำ ต่อมาคือ วงดุริยางค์ของเรานะคะ
ขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนวงดุริยางค์ของโรงเรียนนะครับ มีชื่อว่า CRK ดุริยางค์ครับ อำนวยการ ฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลท่านดร.ชัยวัฒน์วาทวัฒนะ ควบคุมและฝึกสอนโดยคุณครูณัฐพลแสงงามครับขอเสียงปรบมือให้กับวงดุริยางค์โรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลครับ สวยงามครับ ครับลำดับต่อไปครับขอ เรียนเชิญนะครับเจ้าหน้าที่ที่จะทำการแข่งขัน